งวดที่แล้วมีคนดวงเฮงไหม มีคนมีโชคมีลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ
มีมีมีอุบลไงเฮียอุบลเพิ่นก็ถูกเยอะแล้วก็น้องคนที่เพิ่นมาหยิบเพิ่นบอกว่าส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้ขาดหยาดน้ำหาเอื้นหาสุพินเหมวิจิตรคือฮันนี่ศรีสาเมื่อนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ได้สามตัวตรงตรงปังปังให้โตอยู่ตรงนี้ตลอดไปทุกสิ่งทุกอย่าง
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมผมได้เดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมเอาวันนี้นะครับผมบรรยากาศนะครับผมที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมวันนี้เราจะมาตามตัวเลขนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมวันนี้เราจะ มาหาแม่นอนคนดวงเฮงนะครับผมเดี๋ยวให้แม่นอนเป็นคนทำพิธีขอโชคขอลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานให้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องให้ด้วยเด้อบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมสวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
บผม ฝากไว้ด้วยนะครับ โอ้วันนี้คนเยอะเนอะแม่เนาะ
จ้ะเยอะทุกวัน
ครับผม
เยอะทุกวันนะแน่นทุกวัน
ครับผม
ที่ไปถึงพุ่นล่ะพฤษภาบอกตรงๆเพราะตอนนี้คนเฮาก็บอกว่าเพิ่นก็มาขอโชคลาภ
อืม ครับผม ครับผม
แล้วเพิ่นมาขอสิ่งที่ดีในชีวิตแล้วก็
อืม
คือคือว่าง่ายว่าคนทุกคนเขากลับมาบ้านหรือเขามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเขาก็กลับมาตรงนี้ตลอดนะ
อืม ครับผม
ก็เหมือนกับคุณนี่แหละมาตลอด
ครับผม
ก็เลยบอกว่าอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งกันมาหากันตลอดนะยังคิดถึงตลอด
ครับผม ครับผม
ก็มีน้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัยแบบนี้นะคะ
ครับผมงวดที่แล้วมีคนดวงเฮงไหมครับแม่
ฮะ
งวดที่แล้วมีคนดวงเฮงไหม มีคนมีโชคมีลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ
มีมีมี
อ๋อ
มีค่ะก็คนอุบลไงเฮียอุบลเพิ่นก็ถูกเยอะแล้วก็น้องคนที่เพิ่นมาหยิบเพิ่นบอกว่าได้ได้เจ็ดศูนย์สาม
อ่า
แล้วเพิ่นก็บอกว่า อีกคนนึงเพิ่นว่ามาตัดเล่นลดลดแต้ม
อ๋อ ลดแต้ม
ผีบอกหนคนบอกขึ้นก็ซื้อหก
โอ้
สามศูนย์หกศูนย์สามนะจ้ะนั่นแหละจ้ะ
ครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้ให้แม่เป็นคนขอโชคขอลาภให้เนาะ
จ้ะได้ได้ได้
วันนี้ครับผมผู้คนมาเยอะแยะนะครับผมเดี๋ยวให้แม่ขอให้
จ้ะ คนมาเยอะแยะเอาของไหว้กับน้องเพิ่นได้นะพี่ด้านนี้นะคะเอาได้นะคะน่ะนุชเอ้ยเอิ้นเอาลูกค้าหน่อยจ้ะ เอาได้นะคะด้านนี้ได้นะพี่นะ ขอโทษนะคะ
งวดที่แล้วโอ้โหแสดงว่างวดที่แล้วนะครับผมแม่ฮันนี่ศรีอีสานให้
ค่ะได้ได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ
หกศูนย์สาม
วันนี้ก็วางตรงนี้ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ
หรือเปล่าหรืออะไรนะครับผม
วางตรงด้านหน้าเดี๋ยวดอกไม้เอาลงก่อนนะ เอาลงก่อน มันเต็มหน้าเพิ่น ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่เร็ว
หลานน้อยคนดวงเฮงครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเอาดอกไม้ไปวางตรงนี้ก่อน
ครับผม
เอาน้ำเพื่อนเนี่ยไอ้เอิญเอาลูกค้านุ่นเดิมไอ้ถ่ายคลิป
ท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเด้อแม่ฮันนี่ศรีอีสานมานี่ช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลด
เอาได้นะพี่นะกับน้องคนได้นะ
มาขอตัวเลขมงคลนะแม่เด้อขอให้เกิดโชคเกิดลาภเกิดแต่สิ่งดีๆให้กับ เอฟ ซี เด้อแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
วันนี้ออกมานี่ลูกออกมานี่ออกมานี่
อีหลานหน่อยที่ลูกเออ
ออกไปนี่ก่อนไปออกไปทางนี้ก่อนลูก ได้ยินไหมยายพูดออกมาทางนี้มาทางนี้ไปไปนั่งโอเค เออเออแป๊บหนึ่ง
คนมาเยอะมากเลยนะครับผมเอฟ
จ้าเยอะมากจ้า
ซี ตลอดสายเลยนะครับผม
แน่นแน่นแน่นตลอด
แน่นเลย
จ้าแน่นแน่น แน่นทุกวันทุกวัน
ครับ
มามาทางนี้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 ยายบอกมาทางนี้ อ่าวันนี้มีโชคลาภมามานี่ ออกไปทางนี้ไปอยู่กับน้ามันก่อนไปไปอยู่กับพี่น้ำหนึ่งเด้อ
พี่ ครับผม เด้อครับผมท่านผู้ชมครับผมแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผม วันนี้ผู้คนเยอะแยะนะครับผม
เหรียญเอาในกระเป๋าเหรียญเอาในกระเป๋าไป ไปเลยเรียกลูกค้า แม่เอ้ยนี่แหละชีวิตคนเฮาเนาะเฮ็ดจังใดได้ความยุ่งความยากค่ะบอกเป็นอย่างบ่เป็นอุปสรรคสำหรับลูกต่อสู้ชีวิตได้ตลอดมาตั้งแต่ตีห้ามามื้อเช้าเนี่ยก็บอกแม่ฮันนี่ศรีอีสาน สิ่งใดที่เฮาคิดไว้เฮาก็ทำให้ตลอดวันเกิดวันเสียชีวิตเราทำตลอดนะเราทำด้วยใจเฮาบ่ได้ว่ามีความที่ได้ใจทุกสิ่งทุกอย่างเฮาถือว่าตรงนี้เราทำมาค้าขายเฮาก็มีแต่สิ่งดีเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้สิบบาทยี่สิบบาทก็ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกให้หลานกินเฮากตัญญูตรงนี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีดวงวิญญาณทุกดวงเพิ่นก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้ยายแต่ละมื้อเพิ่นก็ไปตักบาตรหยาดน้ำหาเอิ้นหาสุพินเหมวิจิตรคือฮันนี่ศรีอีสานวันนี้เพิ่นมากลับมาขอโชคลาภขอให้ได้แต่สิ่งดีทุกคนทั่วประเทศยังรอคอยตรงศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานมาลัยสีแดงๆเนี่ยนะคะมาลัยสีแดงๆนี่ แล้วก็พร้อม พร้อมกับน้ำเปล่าน้ำแดงนะคะแบบนี้นะคะเราก็จัดให้เหมือนเดิมเนาะนี่แหละจัดให้เหมือนเดิม
ครับผม
ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมั่งมีสีสุขหลอดมันกระเด้งขึ้นไปคือสายตาของแม่มันมองเราตลอดนะมองเราตลอดมองผู้หญิงคนนี้ตลอด
อ๋อ ครับผม อืม
ดูสายตาก็รู้ว่าแม่ฮันนี่บอกว่าเอ็นดูและสงสารอีดูมึงซะเหลือเกินมีแต่สิ่ง อยู่ตรงนี้ กับความในใจคนเฮามันเว้าออกบ่ได้
ครับ
เฮ็ดดีแล้วกะให้เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ
ใจเฮาสูงกว่าเขาเฮาก็อย่าดึงตัวเองลงมาต่ำมันบอกนะ
ครับ
ถึงน้ำตาสิไหลจังใดก็อย่าท้อและอย่าถอยให้โตอยู่ตรงนี้ตลอดไปทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยว เขาสินิมิตให้เองเอาทำบุญและทำทานขอได้แต่สิ่งดีๆส่งไปให้เรานั่นแหละเราบอกว่าส่งไปให้ทุกดวงวิญญาณตรงนี้แล้วสักมื้อนึงโตยังสิได้ก้อนใหญ่ๆโตๆบุญบุญนี่หาซื้อบ่ได้ใครเฮ็ดใครก็ได้สิบบาทยี่สิบบาทใครก็หาซื้อบ่ได้นะซื้อเป็นล้านเป็นแสนใครก็ซื้อไม่ได้ขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเพิ่นดีใจเด้ออ้ายเด้อที่เพิ่นเฮ็ดที่เฮาเฮ็ดบุญหาเพิ่นวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ วันจากไปของสุพินเหมวิจิตรหรือฮันนี่ศรีอีสานกับสากรสอนรักเฮาก็เอื้อนหาทุกดวงดวงวิญญาณทุกดวงถ้าทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่แหละคนเฮา สมความล่ำลือตรงศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานมื้อนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ได้สามตัวตรงๆปังปังสองตัวล่างเด้อพินเด้อมื้อนี้เอ้ยขอขอโชคลาภให้ทุกคนได้ก้อนใหญ่ๆโตๆเอ้ยก็ดีใจน้ำเขาแล้วถึงเอ้ยสิได้หรือบ่ได้กะเอ้ยก็ยังรอคอยวันนั้นขอให้ตรงๆปังๆนะคะ
ครับ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารมื้อนี้กะย้อนมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเลขวันที่สิบหกมีนาคมเพิ่นก็ยังรอคอยกับ นี่ล่ะ
บ่าวศักดิ์คักเอาโลด
บ่าวศักดิ์คัทโรจนะเพิ่นก็กลับมาเพิ่นบ่ได้มางวด แค่งวดเดียวล่ะเพิ่นบ่มาเพิ่นติดธุระเนาะเพิ่นก็ยังกลับมาเหมือนเดิมเฮาก็ดีใจคือเก่าที่เพิ่นย้อนกลับมาหาเหมือนเดิม
ครับผม
ขอให้มีความสำเร็จและปังปังเฮงเฮงรวยๆวันนี้ถ้าดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้จงรับรู้ได้ว่ามาขอโชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆปังปังเฮงเฮงรวยๆเด้อพินเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุ อ่ะปักตรงนี้ปัก
พวกขนลุกเลยครับแม่ขนลุกเลย
จ้ะ รับรู้ไงรับ
สุดยอดเลยขนลุกเลย
จ้ะคนเฮาถ้าเวลาเว้ากะคือเพิ่น เพิ่นน่ะเอ็นดูเฮาไงเอ็นดูเรานะ
อืม ครับผม
จ้ะ นี่ตรงตะเกียงขอให้แสงสว่างเหมือนแสงตะเกียงแสงธูปและแสงเทียนบ่ให้มีวันดับเจือนจางไปหายจากตรงนี้จากใจเสมอจะอยู่ตรงนี้จนกว่าชีวิตจะหาไม่มีอุปสรรคมีโพยภัยในใดก็สร้างเฮาสู้ไปได้เพราะว่าหนึ่ง เทพตรงนี้ดวงวิญญาณตรงนี้เขาอยากให้เฮาอยู่อยู่ตรงนี้เขาจะมีความสุขดีเรามีความสุขเขาก็มีความสุข
ครับ
เพื่อนให้เฮาเฮาก็ให้เพื่อนเนาะขอขอบคุณในสิ่งที่ดีนะจ๊ะวันนี้ เราก็มาขอโชคลาภตรงนี้
อืม
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารมื้อนี้จังไดจังใดเอื้อยกะตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อแต่ละเวนน้ำตาเอื้อยกะไหลเวลาพูดขอหรือยังไงจังใดจังใดเดือนหกค่อยเฮากะกลับไปเล่นเนาะเขาเอิ้นว่าแขนและผีฟ้าขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยแล้วพินเด้อวันนี้ขอโชคลาภเฮงๆรวยๆปังๆสามตัวตรงๆสองตัวล่างเนาะสิให้ตัวใดกะแล้วแต่พินเด้อเอื้อยกะบ่ฮู้จักว่าสิมันได้ตัวใดเอื้อยบ่ได้เป็นหูทิพตาทิพมีตัวคนเดียวที่หูจักและก็ปู่ดำคุณยายปากแดงนะขอโชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆปังๆเด้อ สาธุสาธุสาธุเอื้อนเอื้อยเสือเอื้อนเอื้อยเพลงใดก็ให้อยู่ในใจเสมอเสเอื้อยร้องเพลงใดก็ให้เป็นเสียงของ สุพินเหมจิตฮันนี่ศรีอีสาน สาย ฝนลิ้นน้ำย้อย ตกคำย้อยดอกมักม่วง ดอกจำปา มันกำลังสีร่วงฤดูแล้งก็ผ่านไป ฤดูฝนลำไพรกะแทนที่สิมาเอิง เอิง ข้าหนึ่งแฟนแสนรักนมไทยผู้ใจปั๊ม ลาได้งานทำไก่บ้านนางสงสารแท้ละพี่ เกิดสงครามพอดีเอาเปอร์เซียมันเดือดร้อนไปขัดของ สู่ถิ่นไทยห่วงลายแดง คนงาม สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้เปิดทิศเปิดทางให้ผู้ข้าจับโชคลาภให้เพิ่นได้ก้อนใหญ่ๆโตๆดุลยพินิจทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้เราขอจากใจขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเด้อพินเด้อ สองตัวล่างสามตัวตรงขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยสิให้ตัวใดกะให้พินหยิบออกมาเด้อดวงวิญญาณตรงนี้จงรับรู้ได้ว่า เสียงพิณเสียงแคนใครบอกว่าศาลแม่ฮันนี่เศร้าอยากจุงแขงเป็นเบิงเด้อตื่นเศร้าไม่มีแต่เสียงร้องและเสียงรำเสียงพิณดังติ้งติ้งแต่ละมือแต่ละเวนเนาะพินเนาะ เอาวันนี้ขอโชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆนะพินนะขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยๆ เสียแรงที่น้องให้รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบขาเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราเมื่อรักเขาข้างเดียว
ผมนะครับผม
เลี้ยวเบิ่งหน้าคนโตนี่แวว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แตง คนบอกว่าเอาสองตัวล่างก่อนคุณมาจากสองตัวล่างก่อนนะคะ
อ๋อ โคราชก่อนมาครับ โอ้ครับผมท่านผู้ชมครับผมโอ้โหขนลุกเลยนะครับผมอันนี้
คนหลอกคนลวงสั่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 ง สั่งแน่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ทีก่อน
ครับแค่ให้สองตัวก่อน
ให้เป็นตัวล่างเพราะมันจะหล่นลงหล่นลง
อ๋อ
เนี่ยมันสไลด์ลงตลอดเลขเก้านะ
อ๋อ
เอาเอาน้ำมาตั้งแล้วนะ
เออ
จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอา
ครับผม
คือเก้ามันจะไหลลงตลอดไงเก้ายังอยู่
ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับผมสองตัว
สวยมาก
แม่ฮันนี่บอกว่าให้สองตัวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวรอเลขสามตัวนะครับผมเล่นได้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ได้แล้วครับผมสามเก้า อ๋อสวยงามมากโอ้แม่พันสื่อเจ็ดบอกว่าให้สองตัวก่อนใช่ไหมครับเมื่อกี้
เก้า
อ๋อ แล้วต่อไปก็จะให้สามตัวอีก
จ้ะเพราะมันหล่นลงของตัวล่างของตัวล่างแรก
ครับผม สาธุสาธุครับผมเอฟซี
สาธุสาธุเด้อพินเด้อขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆขอให้บุญบารมีตรงนี้จงเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเด้อพินเด้อเมื่อนี้ขอโชคลาภตรงนี้จงเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอให้ได้แต่สิ่งดีๆอันนี้ขอขอจากใจขอขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีคนยังรอคอยทุกคนนะคะทุกคนยังรอคอยตรงนี้รอคอยจากสุพินเหมวิจิตรหรือฮันนี่ศรีสารขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยๆนะคะ สามตัวตรงๆปังปังเฮงเฮงรวยใส่ตัวใดก็แล้วแต่เด้อเพราะว่าเฮาบ่เห็น มีคนเดียวที่หูจักเทพเทวดาตรงนี้หัวถูกตาทิพย์มองเห็นว่าเลขมันจะเข้าตัวใดนะ อ่าสามตัวตรงๆปังปัง
นะครับผมเลขสามตัวนะครับผมตอนนี้แม่นอมกำลังทำพิธีนะครับผมเป็นการสื่อจิตนะครับผมกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับเพราะว่าแม่นอมเป็นคนที่มีเซนส์นะครับผมเป็นคนที่อยู่ตรงนี้ตลอดนะครับท่านผู้ชมครับกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นละชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังสีสมใจเจ้า ขันบ่เอายามาขอมักมัน
เหลือสามตัวครับสามตัว
เพื่อแห้งตั้งคามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิดเฉย ผู้ถูกเจยมันเลยเอาเหลือจังแม่นเสียแรงร้อง ใจสู้ขอกายัง ห่างกินเลยใจอิดใจอ่อน อดสาเงื่อนสิงขาตังขิงอดสาเงื่อนกินลิงกังกระต่ายคนเฮาจิตใจจังใดเฮ็ดจังใดขอให้ได้บุญบารมีตรงนี้ขอให้ได้สามตัวตรงๆเฮงๆปังๆนะคะขอขอบคุณในสิ่งที่ดีปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสาร อีกสองตัวนะคะ
สามตัว
อีกสองตัวเด้อขอเด้อคุณเด้อขอนะคะอีกสองตัวตรงๆปังๆสามตัวตรงๆ
โอ้สองตัว
เดี๋ยวท่านบอกว่ายังมีคนขึ้นไปตรงนั้นแป๊บนึง แป๊บนึงนะ
ครับผมครับเป็นการสื่อจิตนะครับผมจากแม่นอมนะครับผม แม่นอมคนมีเซนส์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาลุ้นสามตัวนะครับท่านผู้ชมครับผม
อ่าวันนี้ขอให้ปังปังเฮงรวยวันนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงฮันนี่ศรีสารสุพินหีมิจิตหรือสาครสอนรักดวงวิญญาณตรงนี้จงรับรู้ได้ว่าขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆคนทุกคนก็ยังหวังโชคลาภขอพึ่งบุญบารมีตรงนี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆนะคะขอให้รวยรวยเฮงๆปังๆ
เชิญเลยครับ ถวายน้ำก่อนนะครับ อธิษฐานให้ถึงของเรา
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังให้หลังน้ำมนต์ หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุน
ตกแล้วครับ
บ่ลืมสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น
โอ้เห็นแล้วครับผมเห็น
สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตะการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังชาวสวรรค์ น้องร่องเรือ สุขเรือสัญญาหักมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วความฝันแห่งลำน้ำมูล
โอ้ แม่ให้เร็วมากเลยครับท่านผู้ชม
หักบ่ทิ้งพ่อทิ้งลืมง่าย
โอ้สุดยอดเลยนะครับผม
น้ำมูลใสแต่น้ำใจหักคุณ นี่ละหนอใจพ่อคุณ ที่เวียนวุ่น ลวงหลอกสาว เพื่อนบอกว่า ถ้าได้ความมุ่งมา่ปรารถนาหรือสิ่งใดๆที่คุณคิดไว้หรือทางนี้ขอไว้ขอให้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้คุณได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆแล้วก็ขอให้คุณมั่งมีสีสุขด้านธุรกิจการงานค้าขาย
ครับ
ทางนี้เขาบอกว่าอยากได้ยินเสียงคุณมา มีเสียงพิณและเสียงแคน
ครับผม
ตรงนี้ในชีวิตครอบครัวของคุณมีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวย
ครับผม
คุณจะขออะไรก็ได้คุณขอได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทางนี้อยากได้ยินเสียงพิณและเสียงแคนจากคุณนะคะ
ครับ ครับผม
ขอวันไหนก็ได้ปีไหนก็ได้ขอให้คุณมา
ครับผม อ๋อเล่น ได้เลยครับผมได้เลยครับเนี่ย โอ้สาธุสาธุครับขนลุกเลยผม เอฟ ซี ครับครับ โอเค เข้าใจแล้วนะครับผมแม่บอกว่าเราต้องมาเล่นดนตรีให้แม่ฟังด้วย
เสียงพิณเสียงแคนดัง ในหูเพิ่นตลอดเพิ่นอยากให้คุณมา
อืม ครับผม สาธุสาธุ โอเค
ศูนย์ อันนี้ลูกแรกมันกระเด็นลงเนาะ
ครับผม
กระเด็นโอ้คนที่ให้ตัวนี้เนาะ
ตาให้เลขสวยแท้
ป้าดเอ๊ะ
จะให้แม่เราเป็นคนพูดให้นะครับเป็นเลขตัวไหน
อันนี้เขาเรียกอะไรเขียนมาอะไรเก้า ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
อ่าถูกเลขสวยครับผม
งามเลยเนาะเลขตรงนี้สวยสวยมากศูนย์เก้าเก้าฮะ
สวยสวยครับผม
ชีวิตทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยมื้อนี้ก็ขอโชคลาภตรงนี้ให้ได้สามตัวตรงๆสองตัวล่างเพื่อนก็ได้ยินแล้วนะลูกบอกเพื่อนสื่อสารจากตรงนี้เพื่อนบอกว่าเพื่อนอยากให้คุณนะมาเล่นให้เพื่อนได้ยินเสียงแคนและเสียงพิณพ่อไปใส่มาใส่เพื่อนกับปกปักดูแลรักษา
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
อีหยังขอทุกสิ่งทุกอย่างขอเงินของานขอธุรกิจการงานค้าขายเสียงลมพัดแผ่วมาเสียงลมมันพัดมาคนคงจะรู้ว่าจิตวิญญาณของสุพินเหวินวิจิตรตรงนี้เพื่อนอยากได้ได้ยินเสียงพิณและเสียงแคนจากชายคนนี้
อืม ครับ
ขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เด้อมื้อนี้เข้าใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังคนไหนที่นับถือหรืออย่างไงเราก็แล้วแต่ใครจะเชื่อทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างใครเชื่อก็ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยได้จะเด้อ
สาธุครับสาธุครับผมขอบคุณแม่นอมครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวผมทำตามสัญญาเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ จ้าทำตามสัญญา
เดี๋ยวผมต้องหาวันเข้ามานะครับผม
จ้าได้
โอเคครับผมครับสาธุสาธุครับผมขอให้
ใช่ เมษาก็ดีนะเมษาก็ดีนะ
เมษาผมติดงานยาวเลย
เพราะคุณมาเยอะด้วยไงเมษาก็ดีนะ
ครับผมเมษาเนาะช่วงเมษา
จ้าเมษาใช่ใช่
โอเค
เรามาทำเถอะทำแต่สิ่งดีๆเราจะได้แต่สิ่งดีๆนะ
ครับผม ครับผม
จ้ะขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่นอมครับผมครับสวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็สรุปตัวเลขนะครับผมที่แม่ฮันนี่ศรีอีสานให้เรานะครับผมเป็นอ่ะตอนนี้เหลือแค่ศูนย์เก้านะครับท่านผู้ชมเลขศูนย์ฝั่งหนึ่งหายโอเคศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็สามหกหกหรือเก้าเนี่ยตัวนี้สามเก้าเลยเนาะ
จ้ะ
เลขสามเก้าครับผมโอเค
เก้านี่เป็นเก้า จ้ะ สวยมากเลยดิ
ศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็สามเก้านะครับท่านผู้ชมครับผมเด้อชัดเจนนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็สามเก้านะครับผมขอให้มีโชคมีลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับขอทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับรวยๆกันทุกท่านฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอกำลังใจคนไลค์คนละแชร์เราจะมีโชคด้วยกันนะครับผมวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ